วัคซีนจัดสรรวันที่ 15 สิงหาคม 64 วันที่ 15 สิงหาคม 64 ไทยเราฉีดวัคซีนไปได้ทั้งหมด 162,511 โดส ผู้ที่ได้รับเข็มแรก คิดเป็น 72% ฉีดไป 117,620 โดส ผู้ที่ได้รับเข็ม 2 คิดเป็น 22% ฉีดไป 35,804 เข็ม ผู้ที่ได้รับเข็ม 3 คิดเป็น 6% ฉีดไป 9,087 เข็ม เฉลี่ย ตอนนี้เราฉีดวันละ 425,000 โดส วัคซีนสะสมผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มแรกตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดประมาณ 17 ล้านคน คิดเป็น 25% ของประชากรทั้งหมด 72 ล้านคน ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีน มีอยู่ประมาณ 54 ล้านคน คิดเป็น 75% และผู้ที่ได้รับวัคซีน 2 เข็มแล้วมีอยู่ ประมาณ 5 ล้าน1แสนคน คิดเป็น 7% และผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเข็ม 2 มีอยู่ 66 ล้านคน คิดเป็น 92.91% และผู้ที่ได้รับวัคซีนครบ 3 เข็มแล้ว ทั้งหมด 485,000 คน คิดเป็น 0.67% และผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนครบ 3 เข็ม มีอยู่ประมาณ 71 ล้านคน คิดเป็น 99.33% คาดการณ์ว่าอีกประมาณ 185 วัน คนไทยทุกคนน่าจะได้รับวัคซีน เข็มแรกครบทุกคน ก็จะประมาณกลางไตรมาส 1 ปีหน้า ในกลุ่มประชาชนทั่วไปเราฉีดให้กับ กลุ่มประชาชนทั่วไป มากที่สุดที่ 12 ล้านโดส รองลงมาก็จะเป็น ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ฉีดไปแล้ว 4 ล้าน2แสนโดส ถัดมาเป็นบุคลากรทางการแพทย์ฉีดไปแล้ว2ล้าน8แสนโดส ต่อมาเป็นผู้มีโรคประจำตัวฉีดไปแล้ว2ล้าน5แสนโดส ถัดมาก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้าฉีดไปแล้ว1ล้าน6แสนโดส สุดท้ายเป็นหญิงตั้งครรภ์ฉีดไปแล้ว 12,000 โดส ในกลุ่มอายุ 18-20 ปีเพศชายเราฉีดไปแล้ว 240,000 โดส เพศหญิงฉีดไป 250,000 โดส กลุ่มนี้คิดเป็น 2% อายุระหว่าง 21-40 ปีเพศชายฉีดไปแล้ว 4 ล้าน1แสนโดส เพศหญิงฉีดไปแล้ว 5 ล้านโดส กลุ่มนี้คิดเป็น 41.8% กลุ่มอายุ 41-60 ปี เพศชายฉีดไปแล้ว 4,100,000 โดส เพศหญิงฉีดไปแล้ว 5,100,000 โดส กลุ่มนี้คิดเป็น 39.35% กลุ่มอายุ 61-80 ปี เพศชายฉีดไปแล้ว 1,900,000 โดส เพศหญิงฉีดไปแล้ว 2,400,000 โดส กลุ่มนี้คิดเป็น 18.26% กลุ่มอายุ 80 ปีขึ้นไป เพศชายฉีดไปแล้ว 150,000 โดส เพศหญิงฉีดไปแล้ว 210,000 โดส กลุ่มนี้คิดเป็น 1.52% เพศชายฉีดไปแล้วทั้งหมด 10 ล้านโดสคิดเป็น 45% และเพศหญิง ฉีดไปแล้วทั้งหมด 13 ล้านโดสคิดเป็น 55% วัคซีนที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันนี้ ก็จะเป็นวัคซีนซีโนแวคกับแอสตราเซเนกาเป็นหลัก สองวัคซีนตัวนี้ก็ใช้อยู่ประมาณ 90% ของวัคซีนทั้งหมด โดยวัคซีนซีโนแวคเราฉีดแล้วถึง 11 ล้านโดสคิดเป็น 47.39% แอสตราเราฉีดไปแล้ว 10 ล้านโดสคิดเป็น 42.68% ส่วนวัคซีนทางเลือกชิโนฟาร์มฉีดไปแล้วเกือบ 2 ล้านโดสคิดเป็น 8.34% และไฟเซอร์ฉีดไปเพียง 370,000 โดสคิดเป็น 1.5% สุดท้ายจอห์นสันแอนด์จอห์นสันฉีดไป 5,000 โดสคิดเป็น 0.02% ขอบคุณครับ ขอให้คนไทยทุกคนสุขภาพแข็งแรงและปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับ